สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปั่นนะคะ วันนี้คลิปแต่งหน้าแบบมานั่งเมามอยมาแต่งให้ดูกลับมาแล้วนะคะ ก็ช่วงสิ้นปีแบบนี้ปั่นเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องไปออกงานไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวไปร่วมงานแต่งอะไรแบบนี้เนาะก็เลยคิดว่ามาทำลุคนี้ให้ดูดีกว่า ซึ่งลุคนี้ก็จะเป็นลุคออกงานเช้างานกลางวันนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ลุคกลางคืนเดี๋ยวตามมานะ ก็ลุควันนี้ปั่นคิดว่าเป็นโทนสีที่แต่งง่ายใช้ได้กับทุกคนนะคะ ยังไงก็อยากรู้ว่ามีเทคนิคอะไรยังไงนะคะ ไปดูในคลิปได้เลยค่ะ เวลาที่เราแต่งหน้าออกงานเช้านะคะ เราก็ต้องแบบไปเจอแดดไปถ่ายรูปข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นปั่นจะใช้กันแดดก่อนนะคะ นี่คือกันแดดของ MAC นะคะ Light Full C เนื้อเขานะคะจะเป็นเนื้อกันแดดแบบว่าอย่างเงี้ยสีอมชมพูพีชนิดนึง คือ MAC อะเขาทำกันแดดออกมาแบบสำหรับเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่รบกวนเมคอัพเลย สามารถทาได้เลยไม่ต้องเป็นห่วง เขาจะปรับสีให้หน้าเราดูแบบสว่างแล้วก็แบบขาวขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คือไม่ได้ถึงขั้นแบบขาววอกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ปั่นคิดว่าคนผิวเข้มกว่าปั่นก็ใช้ได้ ปั่นใช้ให้ลูกค้าก็ใช้ได้ทุกสีผิวนะ ทาออกไปเลยนะคะ เวลาที่เราไปงานเช้าอะบางทีเราต้องแบบไปถ่ายรูป outdoor อย่างที่บอกเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะปั่นจะใช้ primer ที่เน้นช่วยในเรื่องของการคุมมันนิดนึง วันนี้จะใช้เป็น Hourglass Veil นะคะ ตัวนี้เลย ซึ่งเขาจะเป็น primer ที่แบบสีขาวนะ แต่ว่าก็คือไม่ได้ทำให้หน้าวอกเหมือนกัน วิธีลงนะให้ลงน้อยๆนะคะ ปั่นจะลงแค่ช่วงเนี่ย ช่วง T-zone เพราะว่าส่วนอื่นอะเราไม่ได้แบบมันมาก คือแบบเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว เตรียมผิวเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ปั่นจะมา correct ในจุดที่แบบรู้สึกว่ามันคล้ำแบบอย่างใต้ตาเปลือกตาที่มันคล้ำนะคะ วันนี้จะใช้เป็น Tarte Shape Tape Corrector นะคะ สีที่ปั่นใช้คือสี Orange อันนี้ให้ดู เดี๋ยวปั่นจะป้ายน้องลงไปบนถาดก่อนนะคะ อันนี้คือใช้น้อยๆนะ เพราะว่านิดเดียวคือสีชัดแล้วอะแปรงที่ใช้นะคะ ปั่นใช้ Touch Up Brush นะ เบอร์ 206 แต่น้อยมากๆ ลงบริเวณแบบใต้ตาที่มันมีความแบบคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ correct สีเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งปั่นจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Hourglass นะคะ สี Sepia ปั่นจะแบบแต้มลงบนถาดไว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ใช้แปรงอันเดิมเลยนะคะ ในการแบบเก็บรอยอะไรเงี้ย ปกติเวลาปั่นแต่งหน้าปั่นจะชอบแบบหลังๆชอบแต่งตาก่อน ปั่นอยากให้แบบ primer หรือว่ากันแดดหรืออะไรที่เราลงไปอ่ะ มันมีระยะเซ็ตตัวก่อน แต่งตาเสร็จผิวมันก็เซ็ตตัวพอดี แล้วก็ลงรองพื้นต่อ รู้สึกว่าแบบผิวมันสวย ใช้มือกดกด tap tap ให้แบบ conceal กระจายได้เลยนะคะ ก็ตาล่างเหมือนเดิมนะคะก็ค่อยๆแตะๆ ตอนนี้ใต้ตาก็สว่างแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งตากันต่อเลยวันนี้ใช้ Eyeshadow Liquid ของ Canmake นะคะเบอร์ 04 นะแต้มลงไปเน้นแบบแค่ช่วงกลางตาค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วแท็บเลยมันจะเป็นเบสให้ตาเราแบบสี shimmer เราชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดทนขึ้นอ่ะต่อเลย palette ตาวันนี้จะใช้ของ Tarte แล้วกันนะคะเดี๋ยวป่านจะใช้แป้งใหญ่ๆก่อนอันนี้น่าจะเป็นแปรงของ MAC ทุกคนแต่ว่าแบบ มันเลือนแล้วอะจำเบอร์ไม่ได้นะ ใช้สีประมาณนี้นะคะผสมกันขอแปรงนิดนึงป่านจะลงใต้รอยพับเปลือกตานะคะโทนงานเช้าอะจะแนะนำให้แบบ ไม่ได้แบบนูดมากไม่แบบน้ำตาลมากแต่งแบบมีสีสันนิดนึงอะมันจะดูแบบถ่ายรูปขึ้นนะ ได้สีประมาณนี้แล้วนะคะก็เอาสีเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะมันจะมองตรงๆแล้วก็ นี่ลาก ช่วงนี้ออกมา มันจะช่วยทำให้แบบตาเรายาวขึ้นนะคะเป็นการกำหนดพื้นที่ตา เสร็จแล้วนะคะป่านจะมาใช้สีที่แบบอ่อนๆอย่างนี้สองสีนี้ผสมกันแล้วกันนะคะแล้วก็เกลี่ยด้านบนค่ะให้แบบมันไม่มีขอบ ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาเขียนอายไลเนอร์สีสีกันก่อนให้ตาเราดูมีมิตินะคะอายไลเนอร์ของ Canmake นะวิธีการนะคะมองตรงเหมือนเดิมนะคะทุกคนเวลาเราแต่งหน้าตัวเองก็คือให้มองตรงไปกับกระจกแบบนี้นะคะมองตรงเลยลากจากขอบลูกตาดำ เชิดหน้าขึ้นนิดนึงนะคะแล้วลากให้มันเป็นเส้นขนาน เนี่ยป่านจะเว้น ช่วงระหว่างแบบโคนขนตาไว้อะเพราะป่านอยากหลอกให้ตาเราดูแบบยกขึ้นนิดนึงนะคะ ใครแบบอยากจะยาวแค่ไหนอันนี้แล้วแต่เลยนะแล้วค่อยถมไปเรื่อยๆตายาวแล้วอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้ช่วงหัวตาป่านก็จะเขียนให้มันค่อยๆเชื่อมกัน เสร็จแล้วประมาณนี้ง่ายมาก ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้พวกสีที่มันเป็นสีเข้มใน palette อะไรเงี้ยใช้ palette เดิมก็ได้นะคะใช้สีประมาณนี้สีเข้มสุด Midnight แปรงอันนี้คือแปรงจองแซมุนอายแชโดว์นะคะทุกคนป่านจะทับลงไปช่วงนี้ช่วงหางตาค่ะการทับอายแชโดว์เข้าไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างดูแบบดูฟุ้งอะแล้วก็ดูละมุนขึ้นมันจะไม่แข็ง เกลี่ยทับเข้าไปเลยค่ะแต่ป่านจะไม่ค่อยยุ่งกับหางตรงนี้เท่าไหร่นะจะทับแค่ช่วงแบบ ช่วงหางตาตาคือดูแบบ มีเงาตาดูโตดูยาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทับตรงช่วงหัวตาด้วย อันเนี้ยขนาดแปรงอะทุกคนอยากให้ทุกคนลองเลือกตามรูปตาตัวเองนะ ถ้าใครเป็นคนที่แบบตาเล็กมากๆอะแปรงอันเนี้ยอาจจะต้องเล็กกว่านี้นะคะ ก็ไปลองเลือกดู แล้วแต่ความถนัดด้วยนะคะ ทีนี้จะมาเติม shimmer นิดนึงนะคะ จองแซมุน Artist Palette สี Orange Brown นะคะ ซึ่งจริงๆปัจจะใช้แค่ตัวที่เป็น glitter ของเขาอะก็จะทาลงกลางตานิดนึง นิดเดียวให้แบบมันมีมิติพอปออกมา เสร็จแล้วนะคะเราจะทำการดัดขนตา ซึ่งที่ดัดขนตาวันนี้ใช้ที่ดัดขนตาของบอกต่อนะคะลนไฟแช็กเหมือนเดิม ใช้มาสคาร่าของมูดนะคะ สีดำปั่นจะไม่ปัดปลายขนตานะ จะปัดแค่โคนเลยนะคะ ที่คือแบบเนี่ยยกตาขึ้นมาแล้วก็ เอาแค่โคนขนตาเลยนะ ขนตาปลอมนะคะ ป่านใช้เป็นเบอร์ประมาณนี้ คือมันจะมีการจับช่อมาให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าถามว่าซื้อที่ไหน คือจริงๆอ่ะป่านชอบไปเดินตามร้านขายแบบขนตาปลอมที่เขาขายแบบขายส่งอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบคนทั่วไปที่ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าก็แนะนำว่าลองแบบไปหาดูในแอปส้ม คิดว่ามีนะคะ คิดว่ามีเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะมาจากที่เดียวกันนะทุกคนอ่ะ เริ่มแรกนะคะ ขนตาปลอมป่านจะไม่ค่อยแบบใช้แบบทั้งแผงไปเลยนะคะ ป่านจะทำการตัดประมาณแบบ3ช่วงอะ1 2 3 แล้วก็ค่อยๆติดลงไปทีละชิ้นนะวันนี้ใช้กาวของ Coslook นะคะ เวลาติดนะคะ ป่านจะชอบติดเข้าไปที่แบบช่วงหางก่อน แล้วค่อยไล่ไล่ไล่เข้าไปที่หัวนะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะ บางคนก็อาจจะถนัดแบบติดตรงกลางก่อนแล้วค่อยออกไปอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะ เวลาติดก็จะมองลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางตรงขอบลูกตาดำ ป่านจะแอบติดให้มันแบบหางมันยกขึ้นจากแบบตาจริงเรานิดนึงอะเพราะว่าเราจะได้ดูแบบว่าตายกตาไม่ตกนะคะ พยายามติดให้ชิดโคนขนตาที่สุดเลยนะ ทีนี้ก็จะใช้มาสคาร่านะคะทุกคนปัดย้ำเข้าไปอีกทีเนาะให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมเราอะมันเชื่อมกันนะ ถ้าใครอยากให้ขนตาปลอมชัดมากๆก็ปัดมาสคาร่าไปที่ปลายขนตาปลอมได้เลย เบอร์นี้คือแบบแทบไม่ต้องจับช่อเลยอะเหมือนเขาจับช่อมาให้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดเนาะซึ่งป่านจะใช้เป็นอายไลเนอร์สีดำนะคะ เป็นอายไลเนอร์ของ Canmake เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้เป็นสีดำ สีดำคือเบอร์ 01 นะคะ ป่านจะแอบเขียนแบบช่วงหางตานิดนึงนะคะ ให้ตามันชัดขึ้น วิธีการแนะนำให้ดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เขียนตรงฐานขนตาปลอมนะคะ ให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็หัวตานิดนึง เขียนแค่ตรงฐานขนตาปลอมนะ ไม่ได้ต้องเขียนเป็นสามเหลี่ยมใหญ่เหมือนอายไลเนอร์สีแดงที่เราเขียนตอนแรกนะคะ ตามันจะดูแบบมีมิติขึ้นอะแล้วสะกิดสะกิดเล็กๆ ทีนี้จะมาแต่งตาล่างกันนะ ตาล่างงานเช้าปั่นจะแบบไม่ค่อยลงสีเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากสี shimmer ก่อนละกัน นี่ใช้ palette เดิมเลยนะ แปรงจองแซมมอนเหมือนเดิมนะคะ จิ้มที่สีสว่าง ผสมกับสีนี้นิดนึงนะคะ ลงบริเวณนี้ใต้ตา ใต้ตาล่างช่วงแบบกลางลูกตาดำนะคะ ทีนี้จะมาขยับใช้แปรงที่เล็กลงนะคะ อันนี้เป็นแปรงจิ๋ว ซึ่งยี่ห้อได้เลือนไปแล้วจำไม่ได้จริงๆว่าของอะไร <laughs> ลองไปสุ่มกันดู อ่ะ ก็ใช้แปรงจิ๋วๆนะคะ เล็กๆ จิ้มกับสีแรกที่เราลงตาจำได้ปะ แล้วก็วิธีก็คือจะลงตรงหัวตาอย่างนี้ค่ะ ชิดโคนขนตามาเรื่อยๆเลย แล้วก็เชื่อมไปหางตาอย่างนี้ ถ้าใครอยากทำ dolly eye นะคะ ก็ใช้สีเดิมเลยนะ แล้วก็จิ้มไปตรงที่แบบมองตรง แล้วก็จิ้มไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราปัดมาสคาร่าขนตาล่างได้เลย ทีนี้ตาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาที่ผิวนะคะ ผิววันนี้ปานจะใช้เป็นรองพื้นตัวนี้นะคะ MAC Studio Radiance สีที่ป่านใช้เลยนะคือ NC12 คือที่เลือกใช้ตัวนี้เพราะป่านรู้สึกว่าเขาบางเบามาก มันเหมาะกับงานเช้าอะคือมันบางเบา มีความชุ่มชื้นคือแบบประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ให้ finish ที่วาวเกินไปอะวิธีนะคะ หยดลงบนถาดก่อนใช่ไหมแล้วป่านก็จะแบบว่าแต้มน้อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองลงให้ดูครึ่งหน้าก่อน ประมาณนี้ แล้วก็ใช้พัฟ cushion นะคะ อันนี้ใช้พัฟของจองแซมมอนนะจ๊ะ วิธีก็คือป่านจะปาดอย่างนี้ก่อน ปาดให้เขาแบบกระจายทั่วหน้าก่อนนะคะ คือที่เลือกใช้รองพื้นตัวเนี้ย เพราะว่าเขาบางเบามาก ให้ดู คือเขาบางเบาแต่เบลอรูขุมขน แล้วก็เขาไม่ได้มีความวาวแบบวาวจนเกินไปอะคือบางทีเวลาเราแต่งหน้าไปงานเช้าอย่างเงี้ย แล้วเราใช้รองพื้นที่แบบฉ่ำมากวาวมากทุกคน เวลาเจอแบบอากาศร้อนๆบางทีมันจะทำให้แบบหน้ามันดูเมือก หน้ามันดูเหนื่อยได้ ซึ่งอันนี้ไม่พอเติมนะ ซึ่งบันก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้วาวจนเกินไป แต่ก็มีความเล่นแสง ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยชอบ เวลาไปงานเช้าก็คือชอบใช้ตัวนี้นะคะ พอปาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูข้างนี้กับข้างนี้ อันนี้คือสว่างขึ้นแล้วก็เบลอรูขุมขนขึ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของการปกปิดตัวนี้อาจจะไม่ได้ปกปิดสูงเท่าไหร่นะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการแบบรอยสิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ อย่างนี้คือเราลงแล้วสว่างขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังไม่แน่นนะคะ วิธีก็คือแตะรองพื้นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป่านจะ tap แบบกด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 เฉพาะจุดนะคะ ซึ่งจุดที่ป่านจะเน้นก็คือตรงนี้หน้าแก้ม จะเป็นจุดที่แบบมักจะมีปัญหาที่สุด หลุดลอกง่ายสุดอะไรเงี้ย ข้างจมูกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ กดลงไปเลย กริบมากอยู่นะ เดี๋ยวทำอีกข้างนะคะ เหมือนเดิม อันนี้คือรองพื้นแบบปั๊มเดียวนะทุกคน ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะ ใช้น้อยมาก เนี่ยรอบแรกคือลงบางๆ บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะ ถ้าสมมุติว่า เราลงรองพื้นหนาทุกคนยิ่งมันเป็นงานเช้าอะเวลาเราเหงื่อออก เวลาเราเจอแสงที่มันเป็นแสงธรรมชาติอะแสงธรรมชาติมันชัด มันจะเห็นชัดมากว่ามันหนา มันจะดูไม่เป็นผิว แล้วมันก็จะมีโอกาส crack แตกง่ายมาก มันไม่เหมือนงานกลางคืนที่แบบบางทีแสงสปอตไลท์มันช่วยเราอะงานเช้าคือแบบมันไม่มีอะไรช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นงานผิวเราต้องสวย ผิวรองพื้นเรียบร้อยแล้วทีนี้ปั่นก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมเลยนะคะ สี sepia อันเดิม ป้ายลงบนถาดเหมือนเดิม ใช้แปรงอันเดิมด้วยนะคะ ปั่นจะแต้มลงไปบริเวณที่แบบมันยังมีรอยสิวอยู่นะคะ ซึ่งก็จะแต้มทับเลยอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปกดหรือว่าไปเกลี่ยมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาแบบเซ็ตตัวนิดนึงแล้วค่อยมากดให้เขาเนียนกับผิวอีกทีนะคะ เพราะถ้าเรากดตั้งแต่แรกอะเดี๋ยวมันหลุดติดพับ cushion ออกมาแล้วมันก็ไม่ปกปิดอยู่ดี แต้มทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาจัดการใต้ตาก่อนนะคะ ใต้ตาวันนี้จะใช้เป็น Tarte Shape Tape Radiance นะคะ เบอร์ 16N มันก็จะกลับมาใช้ puff cushion แล้วนะ คืออันเนี้ยปั่นแบบ คือใต้ตาเราไม่ได้คล้ำมากแล้วแหละ แต่ว่าอยากทำให้มันดูแบบสว่างขึ้นเหมือนเป็นไฮไลท์ไปในตัว มีใช้ puff cushion นะคะ แต่แตะนิดเดียวเลย แล้วก็ กดกดลงบริเวณใต้ตาแบบนี้ คอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยของ Tarte อะจะบอกว่าเนื้อเขาแบบบางเบามากเลยนะ มาเขียนคิ้วกันดีกว่านะคะ วันนี้ป่านจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Everpink นะคะ สี The Sexy One ป่านจะเน้นแค่ช่วงแบบหางคิ้วนะ เขียนตามแบบโครงได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้มาสคาร่า มีมาสคาร่าของมูดนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งวิธีใช้นะแนะนำให้ทุกคนแบบซับทิชชู่ก่อนนะคะ นี่ แล้วค่อยๆปัด มันเป็นน้ำตาลที่โอเคทุกคนไม่ได้แดงไปอะปั่นเน้นปัดแค่แบบหัวคิ้วก็พอค่ะ ทีนี้พอคิ้วเสร็จเราก็มาจัดการรอยคอนซีลเลอร์ที่เราทำไว้เนาะ เดี๋ยวใช้ puff cushion อันเดิมเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ในการแบบว่า tap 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 อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะนะ คือ tap เบาๆ พอให้แบบ conceal ที่เราลงไว้อะเขากลืนผิวแล้วก็ไม่เป็นด่างเป็นดวง เห็นไหมมันก็จะเนียนเข้าผิวแล้วตอนนี้ทุกอย่างกริบ ก่อนที่จะไปเซตแป้งป่านจะปัดแก้มก่อน เพราะว่าการปัดแก้มก่อนที่จะเซตแป้งมันจะทำให้สีแก้มเราอยู่ทนมากขึ้น แปรงของ Tatcha Brush เหมือนเดิมนะคะ เบอร์ 133 เทคนิคความอยู่ทนนะคะ ป่านจะชอบใช้แบบพวกอายแชโดว์อะทุกคนมาปัดแก้ม อันนี้ก็คือ palette จองไซมอนเมื่อกี้ใช่ปะแล้วก็เอาสีสว่างกับสีกลางผสมกันใช่ปะแล้วก็เคาะแปรงหรือถ้าใครแบบเป็นคนมือหนักมากๆ แตะทิชชู่ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็แตะอย่างนี้ลงไปที่หน้าแก้มเลย รับรองว่าแก้มอยู่ติดทนทั้งวัน แล้วก็ถ้าใครชอบแบบจมูกน่ารักน่ารักก็ปัดปลายจมูกด้วยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แนะนำเป็นอายแชโดว์สีอ่อนนะ อย่าไปใช้สีเข้มมากนะ เดี๋ยวมันจะแบบแก้มลิงนะ แล้วก็ข้อดีของการที่เราปัดแก้มก่อนที่เราจะลงแป้งนะ คือมันจะทำให้หน้าของเราไม่ดูแป้ง ไม่ดูหนา เพราะว่าคือเหมือนถ้าเราลงแป้งไปก่อนเสร็จแป้งแล้ว แล้วก็ปัดแบบ blush on เข้าไปอีกปัดไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มปริมาณแป้งอ่ะทุกคนมันจะทำให้หน้าเราอ่ะแทนที่จะดูผิวสวยมันก็จะดูหนา เสร็จแล้วขอปัดเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มความน่ารักนะคะ อันนี้ใช้ palette ของ Dasique นะคะ Dasique Blending Layer Cheek เบอร์ 01 Summer Coral ขอใช้สีด้านนี้แล้วกัน น่ารักดี ปัดทับเข้าไป ให้หน้าแก้มเรามีความแบบชมพูน่ารักขึ้น ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดไหมแต่ว่าตอนนี้คือแก้มแบบชมพูเวอร์ เสร็จแล้วทีนี้เรามาเซตแป้งกันได้เลย จริงๆอ่ะปานจะบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหน้ามันเยอะ หรือว่าแบบเป็นคนผิวแห้งอย่างปานอ่ะปานจะแนะนำให้ใช้แป้งที่เป็นpress powder นะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวเราดูเป็นผิวมากกว่าการใช้แป้งฝุ่นนะ press powder ที่ป่านชอบอะก็คือ RMK นะคะ คือแบบชอบมาก แต่ว่าถ้าใครหาไม่ได้จริงๆป่านรู้สึกว่าสิ่งที่มี dupe นะคะก็คือ Can Make อันนี้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ขอใช้ RMK นะคะ แล้วก็แนะนำให้ใช้กับพัฟมันจะแน่นขึ้น อันนี้เป็น เป็นพัฟของ MAC นะคะ เป็นพัฟลงแป้งของ MAC มันจะมี2ด้าน มันจะมีด้านที่เป็นแบบฟูๆกับด้านที่เป็นเหมือนด้านลงรองพื้นอะให้ใช้ด้านฟูๆนะกับแป้งนี้ แล้วก็ tap มันจะ tap แค่แบบเน้นหน้าแก้มอะแล้วก็ตรงที่ผิวมันแบบตกร่องได้ง่าย เช่นแบบใต้ตาหรืออะไรเงี้ย เวลาที่เราเป็นคนผิวแห้งอะแล้วเราไปประโคมแป้งเยอะๆ พวกแป้งฝุ่น แป้งอะไรที่มันแบบหนาๆ มันจะยิ่งทำให้ผิวเราดูแบบเห็นริ้วเห็นอะไรเงี้ยชาร์จผิวมันจะดูไม่สวยนะคะ tap ไปก่อน ตอน tap ตอนแรกอะอาจจะดู matte นิดนึง แต่เดี๋ยวพอเขาเซ็ตตัวอะไรเรียบร้อยแล้วอะเดี๋ยวผิวมันจะแบบโอเคขึ้นสวยฉ่ำพอดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือถ้าใครอยากใช้แปรงก็ได้ แต่แบบรู้สึกว่าการกดด้วยพัฟอะมันทำให้ผิวมันแน่นกว่า แล้วมันก็แบบระหว่างวันเวลาไปเจออากาศร้อนเหงื่อความชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ทนมากกว่า ทีนี้มาสร้างกรอบหน้ากันนะคะ กรอบหน้าป่านจะใช้เป็น palette นี้ของ Hourglass นะคะ เป็นน้องแมงกะพรุนนะทุกคน เวลาทำ bronzer นะคะ ให้ใช้แปรงพุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ งานเช้าอย่าไปแบบพยายามเฉดให้ทุกอย่างมันไหม้มากนะ มันจะดูหมองนะคะ ใช้แปรงพุ่มใหญ่ๆลงน้อยๆนะคะ อันนี้ก็แปรง Touch Up Brush เหมือนกันนะ เบอร์ 138นี่เคาะเคาะเคาะ เคาะฝุ่นออกหรือว่า tap บนทิชชู่ก่อนก็ได้ ถ้าใครเป็นคนมือหนักนะคะ เวลาป่านเฉดอ่ะป่านจะเฉดตรงนี้ช่วงแบบไรผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไล่ลงมาเบาๆแค่นี้เฉดน้อยมากอะ เพราะรู้สึกว่างานเช้ายิ่งเฉดเยอะมันจะยิ่งหมองอะทุกคนไล่มาอย่างนี้เลยง่ายๆ พอเป็นจมูกนะคะ ก็ใช้แปรง อันนี้ Touch Up Brush อีกแล้ว เบอร์ 215 เนี่ยค่ะ ปิดจมูกนิดนึง จมูกพุ่งแล้วเห็นไหมไหนๆก็หยิบ palette นี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฮไลท์ของเขาเลยแล้วกันอ่ะแต้มอันนี้แต้มอันนี้ ก่อนจะพูดต่อ แสงงานเช้าอะมันจะมีความ blue ของแสง ถ้าภาษาช่างกล้องก็คือแบบแสง blue คือมีความติดฟ้า มีความติดอมเทานิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปไฮไลท์เยอะ หรือว่าไปทำอะไรที่มันแบบวาวมากๆอะมันจะไม่ได้ดูขึ้นกล้องขึ้นไฟเหมือนเราเจอสปอตไลท์ มันจะดูเมือก ก็เลยอยากเตือนทุกคนนิดนึงว่าเอองานเช้าก็คือไฮไลท์แต่พอดีนะคะ อย่าแบบเยอะมาก คือไม่ต้องถึงขั้น matte นะ แต่ว่าน้อยๆนะคะ ลิปสติกที่ใช้วันนี้นะคะ ป่านจะใช้ลิปของ L'Oreal นะคะ สี 230 อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะ ที่เขาแบบเพิ่งออกเลย สีนี้ป่านว่าแบบทาง่ายนะคะ คนแบบผิวเหลืองอย่างเราก็คือทาขึ้นแน่นอน นี่ป่านจะทาแค่แบบแค่กลางปากแค่นี้ก็ เมมใช่ปะแล้วค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ย เพราะว่ารุ่นเนี้ยทุกคนสีแน่นมาก ใช้นิดเดียวคือแบบชัดแล้วแล้วติดทนเวอร์ ทดสอบแล้วคือแบบกินข้าวก็ไม่หลุด เดี๋ยวขอบปากนะคะจะขอแบบใช้ลิปสติกสีแบบอ่อนๆลงนิดนึงนะคะ เป็นลิปของ Sephora นะคะให้ดูนี่ อันนี้เบอร์ 02 นะคะ แต่แตะตรงขอบปากอะ ให้ขอบมันเบลออะ เห็นไหมปากมันจะดูแบบจุบุขึ้น เดี๋ยวปันจะเติมลิปกลอสนิดนึงนะคะ เป็นลิปกลอสของ Anastasia Beverly Hills นะคะ เป็นลิปกลอสใสเลยนะ ไม่มีสีนะคะ เวลาแต้มก็คือเน้นตรงกลางปากแบบนี้ เห็นไหมมันจะทำให้ดูปากแบบจุบุน่ารักมาก แล้วก็ ทำให้ลิป matte ที่เราแบบไม่แห้งไม่แตกด้วยนะคะ ทาลิปเสร็จแล้วแอบรู้สึกอยากเติมแก้มนิดนึงทุกคน อยากเติมแก้มที่มันแบบสีชัดขึ้นนิดนึง แอบมาใช้ palette นี้อันเดิมเลย เดี๋ยวปันจะขอผสม 2 อันนี้ นิดนึงนะคะ แล้วก็ลงไปช่วงนี้ค่ะ ช่วงโหนกแก้ม ให้สีชัดขึ้นหน่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคออกงานตอนเช้าแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบเนาะไม่ได้มาทำคลิปแบบประมาณนี้ให้ดูกันสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อ่ะมีเวลาก็เลยทำให้ซะหน่อย เพราะว่า เห็นช่วงนี้ทุกคนแบบออกงานกันถี่มากนะคะ จริงๆป่าว่าลุคนี้เป็นลุคออกงานเช้าที่ป่ารู้สึกว่าแบบเข้าได้กับทุกชุดเลยนะ ยังไงก็ไปลองแต่งตามกันดู แล้วก็ถ้าใครแต่งตามแล้ว feedback ยังไงแต่งแล้วได้ไม่ได้อะไรเงี้ยมาบอกกันด้วยนะคะ แต่ว่าเทคนิคในวันนี้ป่านว่าแน่นมาก แล้วก็สามารถแบบติดทนอยู่ทนทั้งงานแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะป่านไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องของป่านด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย